ค่ะก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพนะคะ ดิฉันนางสาวชนัดดาฤทธิ์แดง ผู้อำนวยการโรงเรียนคลองสำโรง ตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้มีนโยบายให้สถานศึกษา เปิดการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไซต์นั้น นายทัศพร ถือพุทธา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่ง จึงแจ้งให้ทุกโรงเรียนในสังกัดเตรียมความพร้อม ในการเปิดการเรียนการสอน ในรูปแบบของออนไซต์ ตามบริบทของแต่ละโรงเรียน ภายใต้มาตรการการป้องกัน และการควบคุมการแพร่ระบาด ของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดนั้น โรงเรียนคลองสำโรงจึงได้จัดทำแผนเผชิญเหตุ รองรับการแพร่ระบาด ของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในสถานศึกษา ก่อนเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้
โรงเรียนคลองสำโรงได้ดำเนินการแผนซักซ้อมการเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และแผนเผชิญเหตุตามมาตรการ Sandbox Safety in School โดยจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษาแบบออนไซต์ โดยโรงเรียนคลองสำโรงนั้นได้ผ่านมาตรฐานความพร้อมเปิดเรียนผ่านระบบไทย Stop โควิด Plus ตามเงื่อนไขข้อตกลง หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม และแนวทาง เจ็ด มาตรการเข้มงวด และได้มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และภาคีสี่ฝ่าย มีการประชุมผู้ปกครอง รวมถึงการบันทึกข้อตกลงร่วมกัน เอ็ม โอ ยู ในปัจจุบัน โรงเรียนคลองสำโรง มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้ารับวัคซีนโควิด สิบเก้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีนักเรียนที่มีอายุครบ สิบสอง ปีบริบูรณ์ เข้ารับวัคซีนโควิด สิบเก้า คิดเป็น แปดสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการตรวจแอนติเจนเทสคิท ที่มีการประสานงานกับทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลร่มโพ อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ การเตรียมความพร้อมตามหลักเกณฑ์การเปิดโรงเรียนของโรงเรียนคลองสำโรง การเดินทางมาเรียนของนักเรียน ทางโรงเรียนไม่อนุญาตให้นำรถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถจักรยานยนต์รับจ้าง เข้ามาส่งนักเรียนภายในโรงเรียน ทางโรงเรียนจะมีจุดรับส่งนักเรียนที่หน้าโรงเรียน จากนั้นนักเรียนเดินทางมายังตามเส้นทางที่ทางโรงเรียนได้กำหนดไว้ ตรวจวัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ในกรณีที่นักเรียนมีอุณหภูมิร่างกายเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส จะต้องแยกตัวไปที่จุดสังเกตอาการ จากนั้นนักเรียนเดินตามเส้นทางที่ทางโรงเรียนได้กำหนดไว้ และเดินเข้าไปที่ลานอเนกประสงค์ ซึ่งเป็นโซน สาม โซนปลอดภัย ภายในลานอเนกประสงค์จะมีครูเวรประจำวัน คอยกำกับดูแลนักเรียน ไม่ให้พูดคุยหรือเล่นกัน ในการเดินขึ้นบันไดไปยังห้องเรียน มีการแบ่งทางเดินขึ้นอย่างชัดเจน ในแต่ละระดับชั้น โดยไม่ใช้ทางเดินขึ้นบันไดร่วมกัน การเดินขึ้นบันไดของนักเรียนจะรักษาระยะห่างตลอดการเดินขึ้นบันไดของนักเรียน เมื่อถึงเวลาเข้าเรียนหรือนักเรียนมาครบแล้ว ครูประจำชั้นจะนำนักเรียนของตนเองไปยังห้องเรียน เมื่อมาถึงห้องเรียน นักเรียนวางรองเท้าทีละคนโดยรักษาระยะห่าง จากนั้นเข้าแถวเพื่อล้างมือโดยใช้แอลกอฮอล์เจล แล้วเดินเข้าห้องเรียนไปยังโต๊ะเรียนของตนเอง การจัดโต๊ะและเก้าอี้ในห้องเรียนมีระยะห่างกันไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตร นักเรียนต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคน ก่อนเริ่มเรียน นักเรียนต้องทำความสะอาดโต๊ะเรียนของตนเองด้วยแอลกอฮอล์ทุกครั้ง การจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน ครูผู้สอนต้องสวมหน้ากากอนามัยและถุงมือทุกครั้งขณะทำการสอน นักเรียนนั่งเรียนที่โต๊ะของตนเอง ไม่ลุกไม่เดินไปมา การจัดการเรียนรู้นอกห้องเรียน นักเรียนทำความสะอาดมือด้วยแอลกอฮอล์เจลก่อนเริ่มเรียน และยืนตามจุดที่ได้กำหนดไว้ กิจกรรมการเรียนรู้เป็นกิจกรรมที่สามารถเรียนรู้ได้คนเดียว ไม่เกี่ยวข้องกับผู้อื่น การรับประทานอาหารของนักเรียน ทางโรงเรียนจัดทำอาหารเป็นแบบบล็อกเซต โดยใช้วัตถุดิบที่สดสะอาดปลอดภัย ปรุงอาหารสุกใหม่ถูกตามหลักโภชนาการ แม่ครัวสวมใส่ถุงมือและหมวกขณะทำอาหาร เพื่อรักษาความสะอาด และแม่ครัวได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบทุกคน เมื่อจัดเตรียมอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่ยกอาหารไปในแต่ละห้อง ครูประจำชั้นรับอาหารและนำไปแจกนักเรียน ก่อนรับประทานอาหารกลางวันทุกครั้ง นักเรียนต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจล นำช้อน ส้อม ขวดน้ำ ของใช้ส่วนตัวมาเอง นักเรียนจะรับประทานอาหารบนโต๊ะเรียนของตนเอง โดยมีครูประจำชั้นจะรับประทานอาหารภายในห้องเรียน เพื่อดูแลความเรียบร้อยภายในห้องเรียน ขณะนักเรียนรับประทานอาหารกลางวัน การแปรงฟันหลังรับประทานอาหาร ครูประจำชั้นจะพานักเรียนไปแปรงฟันที่อ่างแปรงฟัน โดยเข้าแถวเว้นระยะห่าง เดินทางตามเส้นทางที่ทางโรงเรียนได้กำหนด เมื่อถึงอ่างแปรงฟัน นักเรียนก็จะทำการแปรงฟัน ล้างหน้าให้เรียบร้อย หลังจากนั้นครูประจำชั้นพานักเรียนเข้าห้องเรียนเพื่อเตรียมตัวเรียนในชั่วโมงถัดไป การตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าเรียนในช่วงบ่าย ครูประจำชั้นวัดอุณหภูมิร่างกายของนักเรียน จากนั้นดูผลการวัดอุณหภูมิร่างกาย เมื่อใช้เครื่องวัดอุณหภูมิเรียบร้อยแล้ว ต้องฉีดแอลกอฮอล์ทุกครั้งหลังใช้งาน กรณีที่พบอาการหรือตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายไม่ผ่านในระหว่างวัน ครูประจำชั้นดูผลการตรวจการวัดอุณหภูมิร่างกาย ถ้าพบนักเรียนที่มีอุณหภูมิร่างกายเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ครูประจำชั้นจะพานักเรียนที่สงสัยและนักเรียนในห้องเรียนไปยัง School Isolation ผู้บริหารมอบหมายให้ครูพยาบาลทำการตรวจ เอ ที เค เมื่อตรวจ เอ ที เค แล้วพบว่าติดเชื้อ ต้องแจ้งประสานติดต่อโรงพยาบาลทันที ผู้บริหารสั่งปิดชั้นเรียนชั้นนั้นเป็นเวลา สิบสี่ วัน การใช้ห้องน้ำ ครูประจำชั้นจะเป็นผู้พานักเรียนมาเข้าห้องน้ำ โดยนักเรียนเดินเข้าห้องน้ำแบบรักษาระยะห่าง และการล้างมือจะต้องรักษาระยะห่างเช่นกัน หลังจากนั้นนักเรียนใช้ห้องน้ำเสร็จแล้ว เจ้าหน้าที่ดูแลห้องน้ำจะทำความสะอาดโดยใช้น้ำยาฟอกขาวหรือน้ำยาฆ่าเชื้อ การเดินทางกลับบ้านของนักเรียน ผู้ปกครองที่จะมารับนักเรียนจะต้องรออยู่ที่จุดรับส่งนักเรียนด้านหน้าโรงเรียน โดยมีครูเวรประจำวันรอส่งนักเรียน สภาพแวดล้อมบริเวณโรงเรียน จัดให้มีอาคารและพื้นที่โดยรอบอาคารของโรงเรียนให้เป็นไปตามมาตรการ Sandbox Safety Zone in School